ละครสั้นเรื่องแม่ขี้บ่นกับลูกสาวจอมแสบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปดูกันเลย Coffee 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 โอ้ยคุณตอนไหนแมงวันจะตื่นแล้วเนี่ยคุณเออผมจะไปรู้กับคุณเหรอเฮ้ยคุณเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะไปปลุกแมงวันก่อน แมงวันลูกแมงวัน โอ้ยมีอะไรหรอคะคุณแม่ ไปอาบน้ำแล้วมากินข้าว ตื่นเดี๋ยวนี้แมงวันลูกนี่มันสายแล้วนะนี่มันเจ็ดโมงแล้วเนี่ยเพื่อนคนอื่นเขาไปโรงเรียนกันแล้วนะแมงวัน แม่ขออีกห้านาทีโอเค ถ้าแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วแมงวันยังไม่ได้ตื่นแมงวันเจอดีแน่โอเคไหมค่ะค่ะเฮ้ย อะไรของแมงวันเนี่ยไปทำกับข้าวก่อนดีกว่าวันนี้จะกินไข่ดาว เสร็จแล้วคุณ มีอะไรมากินข้าวเดี๋ยวนี้เลย วางกับข้าวก่อนดีกว่าคุณเร็วๆรีบมาเดี๋ยวฉันจะไปเรียกแมงวันตอนไหนแมงวันจะตื่นเนี่ยหรือแมงวันกำลังอาบน้ำอยู่ ไม่เป็นไรอาจแมงวันจะอาบน้ำอยู่ก็ได้ โอ๊ยตอนไหนแมงวันจะตื่นเนี่ยคุณนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะโอ้ยอะไรอีกเนี่ย แมงวันลูกแมงวันแมงวันยังไม่ได้ไปอาบน้ำอยู่อีกมันสายแล้วนะตื่นมาหาแม่เลย แม่ วันนี้เขาหยุดกันโอ้ย แม่เป็นอะไรของแม่เนี่ยตื่นเดี๋ยวนี้เลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา มากินข้าวเร็วๆไม่เอาแม่ ก็บอกแล้วให้มากินข้าววะ พูดยากจริงๆเลยนะแมงวันเนี่ย เร็วนั่งโต๊ะไหนล่ะข้าว เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้หยุดเดี๋ยวนี้ไปกินข้าวก็ได้ค่ะวุ้ย แน่ทำไมยังไม่ได้กิน ขึ้นมานั่งเก้าอี้เลยนะแมงวันขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาแล้วค่ะคุณแม่หยุดบ่นหน่อยสิ แม้ว่าฉันบ่นไม่ดูตัวเองเลยนะแมงวัน นี่รีบกินค่ะโอ้ย เฮ้ยทำไมเหนื่อยอย่างนี้ล่ะเนี่ย มาคุณมาไปนั่งดูทีวีล่องหนเดี๋ยวนี้เลยนะเออโอเค มาคุณฉันอยากดูซีรีส์อยู่เลยเนี่ย ไหนล่ะทีวีล่องหนเอาก็ทีวีมันล่องหนมันก็ไม่เห็นเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวฉันไปหาของกินเล่นก่อนนะคุณโอเคโอเคอืมเอ๊ะไม่เห็นมีเลยเนี่ยอืม คุณมีอะไรงั้นฉันจะไปร้านสะดวกซื้อก่อนนะคุณรออยู่นี่กับลูกนะ โอเคโอเคดูลูกด้วยนะคุณดูแมงวันด้วยครับ แมงวันลูกแมงวัน ถ้าแม่ไปร้านสะดวกซื้อแล้วแม่กลับมายังเห็นแมงวันกินอยู่แมงวันโดนแน่ ค่ะค่ะ ไปร้านสะดวกซื้อก่อนดีกว่า ถึงแล้วร้านสะดวกซื้อของกินตาเลดอืมไปสนข้าวปั้นก่อนอืมเอาตัวนี้ไหมไม่เอาไม่เอา เฮ้ย โอ้ยอิ่ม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 ไม่อยากกินแล้วอ่ะ คุณพ่อค่ะคุณพ่อ มีอะไรลูกแมงวัน เออมันกินแทนหนูได้ไหม นั่นได้ได้ไหมคะนะนะนะ ไม่ได้แมงวันเดี๋ยวแม่จะรู้เอา อ้าวพ่อแม่รู้แล้วมันทำไมอ่ะพ่อก็อย่าบอกแม่สิ แมงวันลูก เป็นไรเหรอคะคุณพ่อ หรือว่าคุณพ่อกลัวคุณแม่ หาพูดมั่วแมงวันหาพูดมั่วพ่อไม่เคยกลัวแม่ ถ้าพ่อไม่กลัวคุณแม่พ่อก็ไปกินสิคะไม่เอาไม่เอาพ่อจุกแล้วเฮ้ย ไม่เอาก็ได้ค่ะคุณพ่อ ไม่อยากกินเลยอ่ะมันไม่อร่อย อืมเดี๋ยวแชทหาโทมัสก่อนดีกว่าโทมัส เออฉันไม่ค่อยว่างนะ เออ จะคุยอะไรรีบรีบคุยหน่อยสิ เอา อะไรของโทมัสแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ว่างโอเคโอเค โทมัสแค่นี้แหละ เออโอเค โอ้ยน่าเบื่ออย่างนี้ ไปปั่นจักรยานเล่นก่อนดีกว่าอืมขี้เกียจงั้นไปเล่นคอมก่อนเล่นเกม โหยแพ้อีกแล้วโอ้ย เต้น ติ๊กต็อก ก่อนดีกว่าอืมเอาเพลงไหนดีเพลงข้าวมันไก่ดีกว่า เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปวางเสร็จแล้วเต้น จุ๊บจุ๊บวางตรงนี้ดีกว่าหวังว่าจะไม่ตกนะ เต้นเสร็จแล้วลงคลิปก่อนดีกว่า จิตจิตลงคลิปเสร็จแล้วไปหาปั่นจักรยานเล่นก่อนดีกว่าคลายเหงา ไปดีๆไม่ชอบก็ต้องไปแบบยุ่งยากอะจู อืม เราสามารถปีนขึ้นบนหลังคาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองจุ๊บอะจุโอ้ยเพอีกแล้วไม่เป็นไรรีบปั่นจักรยานก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่จะกลับมา ว้ายเด็กผี เริ่มมาชนกำแพงฉันสักที ว่าแต่รีบหนีออกจากที่เกิดเหตุก่อนดีกว่าว้ายโอ๊ยแก ชนฉันทำไมเนี่ยอ้าวป้าหนียุ่งเกี่ยวอะไรด้วย ฉันจะยุ่งมันทำไมอ่ะอ้าวเฮ้ยพูดกันแบบนี้ก็โดนสิอ้ายแกหยุดเดี๋ยวนี้นะเด็กผีอ้าย ไม่หยุดหรอกค่ะว้าวฉันบอกแม่แกแน่ บอกก็แน่จริงก็บอกเลยสิเฮ้ยในที่สุดก็ถึงบ้านสักที พ่อ มีไรแมงวันลูก ตอนไหนแม่จะกลับมานะหรือแม่กลับมาแล้วยังยังแม่ยังไม่ได้กลับมา โอเครีบกินข้าวก่อนดีกว่าอืมนี่ค่ะขอบคุณค่ะโอกาสหน้าไม่ต้องเชิญใหม่นะคะค่ะค่ะอู้อะไรของแม่คะนี่ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่าอืม ถึงบ้านแล้วว่าแต่แมงวันน่ะจะกินข้าวหมดไหมเนี่ยน่ากินหมดละมั้งไปตั้งนานเลยเนี่ยเรา แมงวันลูกแมงวันเอ๊ะ แมงวันยังไม่ได้กินข้าวหมดอยู่อีกเหรอแมงวันเนี่ย เออแม่ก็มันเยอะน่ะเยอะตรงไหน แมงวันเนี่ยเนี่ยแก ฉันตักข้าวให้แกนิดเดียวเองเท่ามดเองแหมแกเห็นนี่ไหมที่ฉันถือน่ะเห็นไหมเห็นไหมแมงวันเห็นไหมเนี่ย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  อ่ะแม่แม่แม่คะหนูขอโทษค่ะคุณแม่ แกนี่อ้าวแม่คะ เออแม่หนูขอขอโทษค่ะเฮ้อเฮ้อฉันบอกแกกี่ทีแล้วกี่รอบแล้วเนี่ยแปดสิบแปดล้านรอบแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย